ช่วงที่ปูนาอร่อยมันที่สุดคือช่วงจำศีล เพราะปูจะกินอาหารสะสมไขมันเอาไว้ใช้เป็นพลังงานตลอดฤดูแล้ง ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันที่คันนาจะโล่งเตียนหลังจากเกี่ยวข้าวนาปี ทำให้สามารถมองเห็นปากรูที่สัตว์ขุดไว้จำศีลอย่างชัดเจน เคล็ดลับการขุดปูนา ป้าพร ชาวบ้านชุมชนร่องเขาแห่งนครชุม จังหวัดพิษณุโลกบอกว่าให้ดูที่ขอบปากรูที่มีขี้เลนกองอยู่ ขุดลงไปไม่กี่นิ้ว ก็จะเจอปูนาจำศีลอยู่ที่ก้นหลุม ซึ่งบางทีก็จะเจอกบอาศัยอยู่ด้วย
หายากเนาะที่เขาจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ อืมคุณผู้ชมคะช่วงหน้าหนาวที่ปูกับกบเขาจำศีลเขาก็จะจำศีลอยู่ในรูตามคันนาแบบนี้นี่แหละค่ะบางรูก็จะอยู่ด้วยกันบางรูก็จะมีแค่ปูบางรูก็จะมีแค่กบแต่ถ้ารูไหนที่มีกบเขาก็จะมีน้ำอยู่ด้วยค่ะอย่างรูนี้เป็นต้นค่ะ อือออกมาแล้ว นี่ค่ะ
ในช่วงฤดูจำศีล สัตว์ต่างๆจะไม่กินอาหาร จึงสามารถจับมากินได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษจากปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงตกค้าง ทำให้หลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านในร่องเขาแห่งนครชุมหลายครอบครัว พยายามหันมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ เพื่อให้ทั้งคนและสัตว์สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างยั่งยืน
กบก็มีปัญหาค่ะแต่ว่าปูนี่มาทำลายข้าว มันไปกัดต้นข้าวนะจ๊ะช่วงที่ปูออกเยอะๆเนี่ยเขาเขาใส่ยาฆ่าแมลงจ้ะแล้วมันก็จะตายแล้วก็ช่วงนั้นเขาจะไม่กินปูเลยมันก็จะมีรอดมาก็คือมันก็ไม่กินทุกตัวเนาะพอประมาณสักเดือน สิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่ก็เขาก็เริ่มกินละแต่เดือนพฤษภานี่เขาจะไม่ค่อยกินปูเลยจ้ะเพราะว่ากลัวโดนยา
แม้ปูนาและกบจะสามารถนำไปปรุงได้หลายเมนู หากในร่องเขาแห่งนครชุม เมนูที่ต้องกินในฤดูแล้ง คือแกงหลามกบปู ซึ่งวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ นอกจากปูนาและกบ คือดอกหนามพญา หรือที่คนภาคกลางเรียกว่าผักปู่ย่า เพราะจะออกดอกในช่วงต้นปีเท่านั้น ซึ่งจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ช่วยดับกลิ่นคาวได้ดี เมื่อเก็บผักสวนครัวครบและล้างน้ำจนสะอาด ให้นำถั่วฝักยาวมาหั่นท่อนและตำให้แหลก จากนั้นนำไปคลุกเคล้ากับเนื้อกบและปูนาหั่นชิ้น พร้อมพืชผักสมุนไพรกลิ่นฉุนหั่นฝอย ได้แก่หอมแดง ผักชีลาว ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ใบตะนาว และดอกหนามพญา ปรุงรสด้วยน้ำปลาและพริกป่น กรอกใส่กระบอกไม้ไผ่เฮี้ย เติมน้ำเล็กน้อย ก่อนจะนำไปอิงกองไฟจนน้ำเดือดก็เป็นอันใช้ได้
เขาจะกินช่วงฤดูนี้ เพราะว่าฤดูนี้มันมีน้ำพญาค่ะ น้ำพญานี่เฉพาะมันจะออกฤดูตามฤดูช่วงฤดูแล้งฤดูหนาว เพราะว่าแกงอันนี้เขาอีเริ่มกินตั้งแต่ช่วง ก่อนปีใหม่อะเดือนธันวา ตั้งแต่เดือนธันวามาถึงกุมภานี่มันก็จะเริ่มหมดละ มันอีมันช่วงนี้หน้าหนาวเนี่ยปูจะมันกบจะมัน เขาก็เลยกินตามฤดูกาลช่วงนี้
น้ำซุปร้อนๆหอมกลิ่นมันปู เข้ากันได้ดีกับข้าวสวยของแกงหลามกบปู ไม่เพียงให้ความอบอุ่นและสารอาหารที่ครบถ้วน นี่ยังเป็นรสชาติแสนคุ้นเคย ที่ชาวบ้านในร่องเขาแห่งนครชุม จังหวัดพิษณุโลก ทำกินกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า บนผืนนาที่ทุกคนช่วยกันรักษา เพื่อส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ลูกหลาน ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน